สามท่านวดกระชับได้ผลลัพธ์ที่สุด ท่าแรกเราใช้การกลิ้งจากข้างแก้มรูดไปที่หน้าใบหู แล้วกลิ้งหน้าแก้มหมุนวนขึ้นไปที่ขมับ บริเวณหน้าผาก กลิ้งวนตรงกลางแล้วลากไปที่ขมับจะช่วยลดริ้วรอยบริเวณหน้าผาก ต่อด้วยท่าที่สอง รูดแล้วควักลงเพื่อคลายกล้ามเนื้อบริเวณแก้มแล้วขยับมาที่ข้างหน้าเล็กน้อย หลังจากนั้นใช้ข้อนิ้วลากออกไป จากหน้าผากลากไปเก็บไว้ที่ขมับ ท่าสุดท้ายห้ามพลาดเลย คือท่ารีด เป็นการเรนน้ำเหลือง ใครอยากผิวกระชับ หน้าอยู่ทรงห้ามพลาดท่านี้ รีดขยับขึ้นไปจากบริเวณกรอบหน้า บริเวณหน้าแก้ม แล้วใครที่มีถุงใต้ตาตาบวม ทำท่านี้ได้เลย ใครที่มีริ้วรอยหน้าผากก็รีดขึ้นไป เห็นไหมคะเพื่อนๆ หน้าจะเล็กลง